ทุกอย่างคือผักสด ผัดพริกสด นะไม่มีพริกแกง แต่ณที่นี้ก็คือกระชาย ใบมะกรูดมะเขือพวงมะเขือเปราะพริกไทยอ่อน พริกแห้งก็ได้พริกสดอะไรก็ว่ากันไปคุณจะใส่เห็ดไม่ใส่เห็ดมันเรื่องของคุณแต่ต้องผัดพริกสด ถ้าผัดพริกแกงนั่นคือผัดเผ็ด เข้าใจเนาะ ด้วย ซอสผัดเชฟตวง หนึ่ง portion หนึ่งทัพพีดำผมเพิ่มความร้อนแรงด้วย black pepper และสต๊อกซุป เทคนิคผมเล็กน้อยนะผมเอาประยุกต์อาหารจีนมาใช้นิดนึงคือแป้งข้าวโพดละลายน้ำใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้เกิดเป็นครีมซอส ซอสผัดฉ่าจะไปเคลือบอยู่ที่ตัววัตถุดิบคือหอยเชลล์นะฮะใส่นิดเดียวก่อน ทีละหน่อยอ่ะพอจบ หอยเชลล์ลวกแล้วอยู่นี่เมนูต่อไป หอยเชลล์ผัดฉ่าด้วยกระทะแบนตาตีมือครับกระทะร้อน น้ำมันเย็น ไม่ต้องรีบ ปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไป ยิ่งผัดนานมันยิ่งสุก เมื่อสุกแล้ว ผักนานาชนิดมันจะไม่ไปดำบนโต๊ะอาหารของลูกค้า เพราะนั้นไม่ต้องรีบ